ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Torque ช่องที่พาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีสุดล้ำ และพลังทำลายล้างที่เหนือจินตนาการ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการเผยโฉม KN-24 อาวุธเหนือเสียง Mach 7 ที่ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังสามารถเขย่าโลกทั้งใบด้วยสมรรถนะระดับแนวหน้า สายตาของทั่วโลกกำลังจับจ้องมายังเทคโนโลยีนี้ และวันนี้ Turbo Torque จะพาคุณไปรู้จักมันอย่างละเอียด เริ่มจากภายนอก KN-24 โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ออกแบบมาเพื่อการเจาะทะลุความเร็วเหนือเสียงอย่างแท้จริง ตัวโครงสร้างภายนอกมีความเรียบลื่นในลักษณะอากาศพลศาสตร์ แอโรดินามิก ขั้นสูงช่วยลดแรงต้านอากาศเมื่อทะยานออกจากฐานยิง ตัววัสดุที่ใช้สร้างมีความทนทานสูงต่อความร้อนระดับสูงจากแรงเสียดทานขณะเดินทางด้วยความเร็วที่มากกว่า Mach 7 หรือประมาณ 8,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเสียงถึง 7 เท่า สีของตัวอาวุธมีความทึบแบบ Tactical Grey คล้ายกับที่ใช้ในอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพสมัยใหม่ ผิววัสดุป้องกันรังสีเรดาร์ Radar Absorbent Material ได้ในระดับหนึ่งเพิ่มความสามารถในการล่องหน ซึ่งทำให้การตรวจจับ KN-24 เป็นเรื่องที่ยากยิ่งสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู นี่เป็นจุดที่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่ง ในส่วนของระบบขับเคลื่อน KN-24 ใช้ระบบ Propulsion ที่ถูกพัฒนาอย่างล้ำลึกรวมทั้งมี booster หรือเครื่องยนต์เสริมในช่วงเริ่มต้น และเปลี่ยนเข้าสู่ ramjet หรือ scramjet เพื่อรักษาความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการรักษาระดับ Mach 7 ได้นานทำให้มันสามารถเจาะระบบป้องกันแบบหลายชั้นของเป้าหมายได้โดยแทบไม่มีเวลาให้ตอบโต้ มาดูสั้นๆที่ภายในแม้ KN-24 จะไม่มีภายในในแบบที่เรานึกถึงเหมือนยานพาหนะทั่วไป แต่มันมีระบบควบคุมภายในที่น่าสนใจ ระบบนำวิถีของ KN-24 มีความแม่นยำสูงใช้เทคโนโลยีดาวเทียมนำทางผสมผสานกับ AI เพื่อวิเคราะห์เส้นทางแบบเรียลไทม์และสามารถเปลี่ยนทิศทางหลบหลีกอุปสรรคหรือการสกัดกั้นได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ภายในยังมีระบบรักษาอุณหภูมิที่สำคัญต่อการทำงานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในขณะบินด้วยความเร็วสูง การควบคุมความร้อนให้คงที่ไม่เพียงช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ แต่ยังช่วยให้ระบบนำวิถีไม่เกิดความผิดพลาดในช่วงเวลาวิกฤต เมื่อพูดถึงสมรรถนะ KN-24 คืออาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกล โดยมีระยะทำการที่มากกว่า 400 กิโลเมตร ทำให้สามารถยิงได้จากนอกเขตป้องกันของศัตรู ความเร็วระดับ Mach 7 ทำให้แทบไม่มีเวลาในการตรวจจับและตอบโต้ ซึ่งในแง่ยุทธศาสตร์นั่นหมายถึงความได้เปรียบอย่างชัดเจน แรงระเบิดจากหัวรบของ KN-24 ถูกประเมินว่าสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งฐานทัพได้ภายในการยิงครั้งเดียว โดยมีตัวเลือกหัวรบทั้งแบบ conventional และแบบพิเศษขึ้นอยู่กับภารกิจที่กำหนดไว้ ซึ่งความยืดหยุ่นนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ KN-24 ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก ในการทดสอบล่าสุด KN-24 สามารถแสดงศักยภาพในการเจาะเป้าแบบเสมือนจริงในสถานการณ์สมมุติได้อย่างแม่นยำภายในระยะเวลาไม่ถึง 3 นาทีจากการยิง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางการทหารในระดับที่โลกไม่อาจมองข้ามได้ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางรายแสดงความกังวลเกี่ยวกับการพัฒนาอาวุธล้ำสมัยเช่นนี้ในบริบทขององค์การแข่งขันทางการทหารระดับโลก หลายฝ่ายยังยืนยันว่า KN-24 เป็นเพียงระบบป้องกันเชิงรุกที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติเท่านั้น อย่างไรก็ตามนั่นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเพียงแค่ข่าวการปรากฏตัวของ KN-24 ก็สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองและยุทธศาสตร์ไปทั่วโลก เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง KN-24 ยังบ่งบอกถึงแนวโน้มในอนาคตของอาวุธนำวิถีที่ต้องอาศัย AI ในการตัดสินใจและปรับตัวต่อสถานการณ์แบบเรียลไทม์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การออกแบบอาวุธในยุคถัดไปจากนี้ KN-24 จึงไม่ใช่แค่อาวุธอีกชิ้นหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังเทคโนโลยีและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของระบบป้องกันประเทศที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก การเปิดตัวของมันไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพให้แก่กองทัพ แต่ยังท้าทายความสามารถของระบบต่อต้านอาวุธของทุกประเทศทั่วโลกอีกด้วย และนี่คือการรีวิวเชิงลึกของ KN-24 จากมุมมองของเราใน Turbo Talk หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เทคโนโลยีอาวุธสุดล้ำแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ